เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 กงสุลใหญ่ของซิดนีย์และคุณหญิงปัทมาบุกให้กำลังใจกับนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยในการแข่งขันออสเตรเลียน โอเพ่น 2025 ที่นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย นายนฤชัย นินนาท กงสุลใหญ่ของซิดนีย์และคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก เดินทางไปให้กำลังใจกับนักกีฬาแบดมินตันไทยที่นำโดย เมย์ รัชนก อินทนนท์และ ปอป้อ ทรัพย์สิริในการแข่งขันออสเตรเลียน โอเพ่น 2025 การเดินทางของคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการสหพันธ์แบดมินตันโลกไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจและเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย นายนฤชัยยังเลี้ยงต้อนรับคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการอย่างอบอุ่น แต่ที่นี้เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความสำคัญมากนักกีฬาแบดมินตันของไทยจะต้องแข่งขันในเกมที่สำคัญและเป็นที่รักษาตำแหน่งในโอลิมปิก และการเดินทางของคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการสหพันธ์แบดมินตันโลกมาช่วยให้ทีมไทยได้รับกำลังใจและความสนใจมากขึ้น และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่มิใครพลาดการแข่งขันออสเตรเลียน โอเพ่น 2025 จะเป็นที่สำคัญในการเตรียมตัวสำหรับโอลิมปิกทีมไทย จึงต้องเตรียมตัวอย่างมากเพื่อสามารถแข่งขันในชั้นเดียวกับนักกีฬาที่ดีที่สุดในโลกได้ เมื่อได้รับกำลังใจจากคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการสหพันธ์แบดมินตันโลก ทีมไทยจะต้องพยายามอย่างมาก เพื่อไม่ให้ผู้สนใจและชาวไทยผิดหวังนี่เป็นความหวังและความต้องการจากทุกคนในเมืองไทยที่ต้องการเห็นทีมชาติไทยสู้สุดขีดและได้รับความสำเร็จในการแข่งขันอินเตอร์เนชั่นแนล คุณคิดว่าทีมไทยจะสามารถทำได้อย่างไรในการแข่งขันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมตัวของทีมไทยสำหรับโอลิมปิก มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้